รองอันดับสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ โอปอล สุชาตา
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post at Line ไอ ดี at van เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอไปพูดถึงโปรไฟล์ของสาวโอปอลสุชาตาค่ะ โอปอลสุชาตา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โอปอลจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนขจรเกียรติศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการเมืองและระหว่างประเทศ หลักสูตรนานาชาติกับคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ นอกจากความสวยและความสามารถด้านการแสดงออกแล้ว โอปอลสามารถพูดได้ถึง สาม ภาษา ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนค่ะ เริ่มเข้าสู่วงการนางงามครั้งแรกกับเวทีประกวดนางงามรัตนโกสินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ประกวด Miss Universe Thailand ซึ่งปีนั้นเป็นผู้เข้าประกวดที่มีอายุน้อยที่สุด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้รับตำแหน่งรางวัลชนะเลิศ Miss Universe Thailand เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล ในที่สุดด้วยความสามารถและความสวยของโอปอลก็ทำให้ได้คว้ารางวัลรองอันดับสาม Miss Universe ที่ประเทศเม็กซิโก พร้อมกับรางวัลพิเศษ Voice of Change ระดับ Silver ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าคนยุคใหม่ไม่ธรรมดาจริงๆ และนี่ก็คือโอปอลสุชาตาช่วงศรี และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset